นี่เอามาแล้ว
อืม อันนี้ก็บ้านเราเนาะ
อันดับแรกก็ต้องเอา
นี่เรา
เตรียมมะเขือเทศ
ถ้าสมมติว่าอยากจะ warp ไปโรงเรียน warp ไปบ้านก็สามารถกดตรง teleport นี้ได้ ก็เราจะ warp ไปโรงเรียนเนาะ ไปกินข้าว เราก็มาถึงที่กินข้าวอีกรอบแล้วเนอะ
แล้วก็
ก็ อ่าโอ้ยโอ้ยโดนติดด้วยแหละเออติดตูด
อีกข้างเลย
<laughs> หัวกะหล่ำปีวะซัน อ่ะตรงนี้ก็สามารถซื้อไม่กิน <laughs> หัวกะหล่ำปี สามารถซื้อของกินได้ อันนี้ก็เป็นพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ฮอทดอก
เอาพิซซ่าหน่อยเอาพิซซ่าหน่อย
อ่ะแล้วก็อ่ะฮอทดอกก่อนปุ๊บ
เอาพิซซ่า
เราสามารถกินได้เลยยำยำยำ
เอางำงำงำ
อันนี้ก็ได้ยำยำยำ
นี่อร่อย
หมดแล้ว โอเค แล้วก็ถูกติ๊กข้างบนแล้วเนอะข้างบน
ทำไมเรายัง
ข้างบนตัวข้างบนเป็นสีเขียวก็จะ อ้าว โดนติดอีกแล้ว
โอ้ my god ทำไมเรา
อ่ะถ้าสมมติเราโดนสีเขียวเนี่ยก็คือ อะไร อ่ะถ้าข้างบนเป็นสีเขียวเราก็ ไอ้ตันแงโดนอีก ข้างบนเป็นสีเขียวก็คือเรา เราจะถือว่าอ่ะฮะ
เอ้ยทำไมเราโดนติดเนี่ย
มันก็ หมด อ่ะฮะ หมดเกม ก็คือเกมมัน ติ๊กแค่เราเราเนาะว่าเราไปทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง นี่แน่ไงโดนซะบ้าง
แต่เราไม่ แต่ทำไม
นายใช่ไหม เป็นคนทำเรา อู้ ติดสองอันซ้อนเลยจ้า นายใช่ไหมทำหัวกะหล่ำปีใส่เรา เราเก่งกว่านาย ปุ้ง เอ้ากระเด็น
อุ้ยไม่โดนเลย
ว้ายไม่โดนหรอก นายใช่ไหมนายอยากเปิดศึกกับเราเหรอ
นี่แหละอุ้ย
นายอยากเปิดศึกกับเราเหรอ
ไม่โดนเลย
นี่นี่มา มาดิครับ มา มา มานี่ ตูดกระหล่ำปี มาดิครับ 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 แหม ไอ้นี่ใช่ไหม ปึก
นี่กระดับดีอยู่นิ่งๆนะ พี่ทำไมหนูยังไม่โดนตี
อะไร เดี๋ยวนายต้องโดนฉัน อู้ไม่โดน
นี่ไง ไม่โดนเลย
นี่ จะติดกันแล้ว เอ้า เกือบโดน นี่เนี่ย เอ้า ไม่โดน เอ้า
ย่าฮ่าฮ่าฮ่า
เอากระหล่ำปีไปกินซะเด็กดี
โดนแล้วเอากลับปีไปกิน
นี่อ่ะ <laughs> โดนเหมือนกัน เอาล่ะ ต่อไปวิชาต่อไปก็เป็นวิชา อ๋อ เวิร์กช็อป
วิชาอะไร ต่อไปอ่ะ
ว่าชอบอยู่ที่นี่เนอะ เอ้ย ก็เดี๋ยวรอคำสั่งก่อนอื่นแล้วก็จะลองเล่นกันให้ดูก่อนต้องกดกดตรงนี้ก่อน
ว้าว จดคน
ให้ได้ไม้มาแล้วเราก็จะเอาอะไรก็ดูเลย
เราก็หัน
เอานินจา อ่ะมา ปึ้งปึ้งปึ้งได้แล้วแล้วสามารถเอาไปลงสีได้
ก็จะได้บล็อกเลย แล้วเราก็
จะเอาลงสีอะไรก็ได้อย่างเราก็แบบ
ตอกเลยตอกตอกตอกโอ้ก็ได้นี้นะ
อ่ะสีน้ำเงินก็ได้ นายอยากตายไหม
เอ้ยอะไรเนี่ย
นายอยากตายไหม
กดตรงไหนอ่ะ
ปิ้ว
กดตรงไหน
<laughs> น้องกระเด็นน้องกระเด็นไปแล้ว
กดตรงไหนอ่ะ กดตรงไหน แล้วเราก็มาตัดไม้โอเคได้แล้ว
เอาละต่อไปเราจะทำเป็นอ๋อนี่นี่นี่ครูให้ทำอันนี้เหมือนกัน
แล้วเราก็จะทำเป็นอันนี้อ่าตอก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 
นี่ครูให้ทำเป็นนินจา
แล้วเราก็จะได้ดาวกระจายมา เราเอาเป็นสีดำเพราะว่าในเรื่องนารูโตะเป็นสีดำ
อันนี้เราเอาสีแดงมั่ง
นี่ไง
นายอยากตายใช่ไหมปิ้ว <laughs> น้องกระเด็นแล้วน้องกระเด็นแล้วไปไหนแล้ว
นี่
ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเป็น
ต่อไปวิชาอะไรนะ
จรวด จรวดสุดเท่ของเรา
ขอจรวดหน่อย ตอกตอกตอก
ตรงนี้นะข้างบนนี้คือจรวด
นี่จรวดมัน
นี่จรวด
เฮ้ยทำยังไงเนี่ย
ต่อไปก็อ่าฮะ
ไหนลองตอกหน่อยดิ
อันนี้หรือเปล่าเอาสีอะไรดีน้ำเงินก็
ตอกนี่ได้จรวดแล้วจรวด
ปึ้ง
จรวดหนูเป็นสีดำนี่สีแดงไงล่ะ
ไปเลย อ้าว น้องล้ม
ไป อ้าว
น้องล้ม <laughs> ปิ้ว ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะต่อไปต่อไป เอาเป็นเครื่องบิน
โอ้ย
ต้องแต่งต้อง ปิ้วต่อไปเอาเอามาปุ๊บ
ต่อไป เอาเป็นดาวกระจายนี่ดาวกระจายมาแล้ว
เอาละ
นี่ดาวกระจายโอเค ก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนี่ไงล่ะแกอยากตายไหม นี่ดาวกระจายยังไงล่ะ
นายอยากโดนเครื่องบินเราเหรอ มามามาปิ้ว
นี่นะอุ้ยไม่โดนเลย
ไปไหนนะ <laughs> น้องอยู่เฉย น้องบินไปนู่นแล้ว
แกอยากโดนเครื่องบินของฉันเหรอ
เอาละเราก็ไปวิชาต่อไปกัน
โอ้โหก็เอาเป็นเคน
วิชา ศิลปะโอ้โหอยู่อยู่ตรงนู้นเลย
ตอก อุ้ยล้ม
วิ่งแบบพี่ตูน
ไปดีกว่าไป
อือฮึ
ไปกันละ
เขานั่งเรียนกันอย่างสงบสุข
ต่อไปเป็นวิชาอะไรอะ
อ่านี่เราก็สามารถ ระบายสีได้ เราจะระบายสี snowman ให้ดูนะทุกคน
พี่ย่าอยู่ตรงไหนอะ
อันนี้นะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วพอเสร็จแล้วก็เอาเป็นสีดำเนาะ
อะไรเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตึงตึง ตึง ตึง
อันนี้ห้องดนตรีอากาไม่ใช่
ตึง นี่เป็นไง เก่ง
ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้วิทยาศาสตร์
ต่อไปสีแดงอะแต่โอ
อันนี้คณิตรู้
้เก่งฮะ นี
พี่ย่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
่น้องน่ารัก ต่อไปสีดำสีดำ ชึบ
ไม่ใช่อันนี้ห้องสมุดอันนี้ห้องใหญ่
แล้วก็ขึ้น ปิ้ว น้องน่ารักมากเลย
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
เอาละ เราก็จะไปไหนต่อ
มันไม่มีเลยแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะอันนี้ ข้างบนควรจะเป็นสีน้ำเงินปะเอ้าไม่ใช่ ก็ผิด โอเค แล้วเราก็มาเปลี่ยนสีใหม่เนาะ อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวกดผิดกดผิด นี่ได้สีดำมาแล้ว ปึ้ง สวยไหมทุกคน สวยว่ะสัน
เราไม่เจอเลยอ่ะ เนี่ยตามก็ฝากไป
หรือสีแดงสวยกว่า สีแดง สีแดงสวยกว่า
เอ้ย เอาอย่างนี้ได้ไงวะ
ปิ้ว เอาโดนเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนเดิม ฮึบ นี่ เอ้า เดี๋ยว
อะไร
คุณบี้ คุณบี้มาทำอะไรคะ คุณบี้ อ้าวไม่
อะไรเนี่ย
โอ้โห
ไอ
เศร้าแล้วนะ เอาน้องสีชมพูดีไหม น้องแบ๊ว ปิ้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อะไรกันอาระต่อไปก็ วิชาทำอาหาร
ว้าว เอาหมวกแป๊บ
กดปิดสีแดงๆนี่เนอะ
นี่ไงล่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนผสมให้สามารถเอาไปทำเป็นนี่ได้
นี่นี่มันเป็นหมวกนี่ ก็เราเอามาตรงนี้
เอาเป็นน้ำ น้ำ
ตกแต่งมันโอเค
อะไรพวกน้ำน้ำปั่นน้ำปั่น ปึ๊ก นี่เราได้มาแล้ว เงียบเงียบเงียบ ข้างหลังข้างหลัง
นี่แล้วเราต้อง
ข้างหน้าตรงนี้เป็นไอติม
มาเอาตรงนี้โอเค
แล้วก็กดได้เลยปึ้ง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 
แล้วก็นี่ก็นี่แล้ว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 ก็นี่ต้องเป็นสีขาวให้หมด เฮ้ยไม่สวยต้องเป็นสีขาวต้องเป็นสีขาวไม่สวย
นี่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 อร่อยแน่เลย สูงมาก
ไม่สวย
ยังไง
ไม่สวยอ่ะมันต้องเป็นสีขาวนะ
กิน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  เปียงหมด หมดไวมาก อ่ะต่อไปอันนี้เป็นพิซซ่า
ไม่สวย
แล้วก็เลือกได้เลยว่าอยากได้เป็นหน้าไหน
โอเค เรามาที่คุกกันโอเค
อันนี้เป็นน้ำราดสีแดงๆของพิซซ่าเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
เรามาทำเป็นพิซซ่ากันนะ
อันนี้เป็นชีส อันนี้เป็นมะเขือเทศ อันนี้นะมะเขือเทศ
เรามาทำเป็นชีสแล้วก็นี่แล้วก็ส่วนผสมไป
ใช่ปะ อ่ะเหอะไม่รู้ว่าจำไม่ได้ อ่ะ ส่วนอันนี้เป็น
อ่าทำไมเราไม่เห็น
สับปะรด
ย่าครูให้ทำอะไรอะ
ส่วนอันนี้เป็นพริกป่น
อ้าเวฟแล้วเวฟแล้ว
เนาะ ปึ๊บแล้วก็ปิ้วเข้าไปเลย
เวฟมาแล้วมาแล้วเวฟแล้วมาแล้ว มาแล้
เราก็จะได้ดาวอย่างนี้
วนี่ นี่มาแล้ว
นี่ อาหารน่ากิน
นี่อะไรจังเลยนั่นเนี่ย
อันไหนของเราอันไหนของเรา
ที่เราก็
นี่ ได้แล้ว
เราทำพิซซ่าเสร็จแล้ว
อะไรเราก็
เรา
ลองชิมกัน
ก็
ยำยำยำ
จะมาปั่น ปั่น
นี่ดูหน้าพิซซ่า
ผลไม้ เอาเป็นแอปเปิ้ลเขียว
หน้าพิซซ่าน่ารักมากเลย
ใส่ตรงนี้
หายไปหนึ่งชิ้น
เอาเป็นกระหล่ำปี
ยำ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 
มาใส่ตรงนี้แล้วก็หมุนเลย
ก็เดี๋ยวต้องรอครูอีกทีนะว่าครูจะสั่งงานแบบไหน
ได้เพลง อู้อร่อยมากๆเลยนะครับ เอาเป็นแอปเปิ้ล แล้วก็
เอาละ
แล้วก็อะไร
นี่ครูให้ทำพิซซ่า
นี่ครูให้ทำพิซซ่า
เราก็ไปข้างหลังกันเลย
อะไร ครูให้ทำพิซซ่ามีครับ
นี่อันนี้ปุ๊บ
มี ฮอทดอก
เหมือนว่าจะให้ทำใส่ซอส
ใส่นี่
ใส่ชีส แล้วก็ใส่มะเขือเทศ
แล้วก็ใส่ชีสแล้วก็ใส่มะเขือเทศ
น่าจะแค่นี้มั้ง แค่นี้แหละ โอเคเราก็ไปอบเลย
เอาไปอบกันเลย อบเลยเย้
พิวพิว
พิซซ่า หน้า
คุณพี่ลอยได้เหรอคะ
กะหล่ำปีมาแล้ว นี่ได้ตังค์แล้ว
เอาละมาเร็ว อาหารอร่อยอร่อย
นี่เราตังค์
แต่ดูแบบดูหน้ามันไม่เหมือนเท่าไหร่นะ
ได้ตังค์มา มาได้ตังค์มาครับ
เอ้ยหรือมันไม่ใช่มะเขือเทศ
นี่เราโดนติ๊กแล้วครับทุกคน
เนี่ยดูหน้ามันดิ
นี่แล้วก็เราใส่ตรงนี้เลย
หน้ามันไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน
ใส่เลยใส่กิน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 
ชุบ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 
กินไปกิน
เออมาโอเคก็คล้ายๆเหมือนกุนเชียง
กินกิน
เหมือนกุนเชียงไงอ่ะ
กิน
No.
กินไป
Okay.
นี่ปุ๊บกินเลย
กินเฮ้ยมันหนูจะไม่ได้อ่ะ
ยำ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  ยำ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  อุ้ยอุ้ยน่ากลัว ไม่น่ากลัวอยู่นะยำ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 อามา พิซซ่าของเราใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปทำไอติมกินกัน
พิซซ่าของเราโว้ยตัวอะไรเนี่ย
อืม พิซซ่านี่มันอร่อยจริงๆเอาละ
สวัสดีครับคุณปลาหมึก
เราก็ชอบเป็นมิ้นท์เนาะเราใส่มิ้นท์ให้หมดเลย
เฮ้ย ใส่ลงไปโอเค
มีสีชมพูสักนิดด้วยอ่ะสตรอเบอรี่
เราใส่ให้หมดทุกอย่าง
แล้วเวลาเรากินนะทุกคน เวลาเรากินนะทุกคนมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ นี่เพื่อน นายอยากโดนตีใช่ไหม นี่แน่อือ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  <laughs> แบบเหมือนฆ่าเพื่อนทางอ้อม โอเค ไอติมเราก็หมดไปแล้วหนึ่ง มาใส่เพิ่มกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ได้แค่อันเดียว อ่ามา ตีเพื่อนอีกรอบยำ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 
ตีตีตี
ไปกัน